สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ บุญของลูกปอพ่อเสียงสั่นเครือนะครับขอบคุณทีมแพทย์สร้างปาฏิหาริย์ให้ลูกชายนะครับ วันที่ 25 พฤศจิกายนที่ห้องประชุมท่านผู้หญิงวิระยาชวกุลครับ ชั้น 5 ศูนย์การแพทย์สิริกิติ์คณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี คุณสงวนครับสาวงพ่อของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีเปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือหลังแพทย์แถลงอาการลูกชายว่า ในส่วนของผมและครอบครัวอยากเรียนเบื้องต้นว่าทางครอบครัวต้องกราบขอบพระคุณโรงพยาบาลรามาธิบดีตั้งแต่ย้ายมาตรงนี้เราก็ได้รับการดูแลและได้รับความสะดวกตั้งแต่วันแรกที่เข้าทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อการให้ที่พักอะไรต่างๆสำหรับญาติและผู้ปกครองส่วนการรักษานั้นผมคิดว่าตลอดเวลาที่สื่อมวลชนได้นั่งฟังคุณหมอได้พูดถึงการรักษานะครับไม่ว่าจะในแง่ของทีมแพทย์ พยาบาลเภสัชหรือคนอื่นๆนั้นจะเห็นว่าท่านระดมมาช่วยในทุกฝ่ายโดยที่ท่านได้พูดชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าเป็นบุญของคุณปอของลูกปอเสียงเครือนะครับ ที่ได้รับการรักษาจากทุกฝ่ายแล้วยังไม่พอยังได้รับการรักษาจากในระดับอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญ แม้แต่พยาบาลก็เชี่ยวชาญและใช้จำนวนเท่าที่ท่านจะหาได้ จากกระบวนการรักษาที่ท่านเล่ามานั้นผมคิดว่าเต็มที่ที่สุดดีที่สุดเป็นบุญของคุณปอจากความเชี่ยวชาญความสามารถแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ ก็ตาม ผมว่านอกจากจากความเชี่ยวชาญความสามารถของคุณหมอซึ่งเป็นหน้าที่ของคุณหมออยู่แล้วผมว่าสิ่งหนึ่งที่คุณปอได้รับก็คือความเมตตากรุณาจากทุกๆท่านบวกกับความเชี่ยวชาญและความสามารถเครื่องมือและยาที่ดีที่สุดที่ท่านแนะนำและจัดสรรให้นั้นเป็นสิ่งที่เป็นพลัง ช่วยคุณปอมีวันนี้ครอบครัวของผมนั้นผมเคยพูดว่าผมมีความหวังแม้วันแรกๆความหวังจะริบหรี่มีน้อยแต่เราก็เฝ้าจนกระทั่งมาถึงวันนี้จากที่ท่านคณะแพทย์ทั้งหลายท่านได้พูดไปแล้วทำให้ครอบครัว และผมได้มีความหวังปาฏิหาริย์ได้เกิดครับรามาธิบดีมีพระคุณกับครอบครัวผมอย่างมาก ด้านอาน้ำอ้อยสอนมนตาพี่ชัยสอนเพลงนะครับอาของปอทฤษฎี กล่าวว่าก็เป็นส่วนสุดท้ายที่ต้องกล่าวว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมฟังและร่วมทำรายงานข่าวให้ประชาชนทุกท่านที่ส่งกำลังใจและความเป็นห่วงมาก็นับว่าเป็นสิ่งที่คำมั่นและเป็นสิ่งที่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีของหลายๆคน เราไม่เคยเห็นคนห่วงใยและ ติดตามข่าวสารและพร้อมผู้สื่อข่าวทุกท่านที่มาเฝ้ารอทำข่าวต้องขอขอบพระคุณทุกท่านโดยเฉพาะทางบ้านและญาติพี่น้องตลอดจนประชาชนแฟนคลับที่ร่วมลงนามก็ดีได้ส่งกำลังใจและ คำแนะนำต่างๆมาเรารู้สึกยินดีแล้วมีความสุขที่ได้รับข่าวสาร และคำแนะนำที่ดีมาตลอดสิ่งใดที่เราสามารถรับและทำได้เป็นประโยชน์เราก็รีบทำ คำแนะนำต่างๆที่ได้ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อปอมากทีเดียวนะครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในบริเวณนี้และคนที่ติดตามอยู่ทางบ้านพร้อมกับประชาชนทุกท่านที่ให้ความเมตตาให้กำลังใจมาหลายๆทาง โดยเดินทางมาบริจาคเลือดณที่โรงพยาบาลแห่งนี้และณสถานที่ต่างๆโรงพยาบาลต่างๆรวมถึงสภากาชาดไทยที่สำคัญต้องกล่าวจากใจจริงๆว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ รวมถึงคณะแพทย์ผู้สื่อข่าวทั้งหมดทุกคนทำหน้าที่ทำงานของตัวเองได้ดีเยี่ยมท้ายสุดต้องขอขอบคุณประชาชนที่ให้ความห่วงใยและต้องขอบคุณจากใจจริงๆครับ